สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องวรา Channel สองสี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะวราจะมีเมนูนะคะที่ทำง่ายๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือเป็นเมนูนะคะ สลัดโรลน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่สามารถทำทานกันได้นะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของส่วนประกอบและก็วัตถุดิบกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของปูอัดนะคะ ไส้กรอกนะคะ ผักสลัดค่ะ นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแตงกวานะคะ แล้วก็จะเป็นแครอทนะคะ ก็คือแครอทกับแตงกวาเราก็หั่นนะคะ เป็นแท่งยาวๆสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นในส่วนของน้ำสลัดนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็คือสามารถหาซื้อกันได้ตามท้องตลาดทั่วไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้ก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นในส่วนของแผ่นแป้งเวียดนามนั่นเองนะคะ ที่เราจะมาทำเป็นสลัดโรลกันนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนประกอบต่างๆนี้นะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดนะคะในแผ่นของ แป้งเวียดนามนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ วางลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาห่อกันนะคะ มาถึงวิธีการห่อนะคะ ในส่วนของสลัดโรลนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็นำน้ำนะคะ ใส่ไว้ในถ้วยนะคะ แล้วเราเราก็ใช้ในส่วนของแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ แช่ลงไปนะคะ นะคะ ก็แช่ลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แช่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ ยกขึ้นนะคะ แล้วก็วางลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการห่อนะคะ สลัดโรลกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วางในส่วนของแป้งนะคะ เวียดนามสลัดโรลลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำผักนะคะ แล้วก็นำไส้ลงไปวางแล้วก็ห่อกันนะคะ วางแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าจัดให้ได้ขนาดนะคะ ที่พอดีกันนั่นเองนะคะ วางให้มันชิดๆขอบกันหน่อยนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ ใส่ในส่วนของ แครอทนะคะ วางแครอทลงไปนะคะ จริงๆพวกผักนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกใส่ผักได้ตามต้องการนะคะ ผักตามฤดูกาลก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นผักที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะคะ ก็สามารถเลือกใส่กันได้เลยนะคะ จริงๆเราจะใส่เป็นพวก ตัวกะหล่ำนะคะ สีม่วงอย่างนี้ก็ได้นะคะ สีสันก็จะได้สวยงามด้วยนั่นเองนะคะ นะคะ ตอนนี้วราก็ใส่ในส่วนของ แตงกวาลงไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อกันนะคะ ห่อก็แบบนี้นะคะ เราก็ดึงแป้งในส่วนของ แป้งสลัดโรลอะค่ะ เวลาห่อก็กดๆหน่อยนะคะ มันจะทำให้สลัดแน่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ ใส่ในส่วนของ ปูอัดนะคะ ลงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ห่อ แบบนี้นะคะ กดลงไป แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของปูอัดอยู่ด้านหน้านะคะ เวลาที่เราเอาวางเรียงไว้ในจานนะคะ หรือว่า ทำไปขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นในส่วนของปูอัดนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ มาห่อต่อนะคะ ให้ได้จำนวนตามที่เพื่อนๆต้องการกันเลยนะคะ ค่ะ นำแป้งสลัดโรลนะคะ ไปแช่ในน้ำเหมือนเดิมนะคะ สักพักหนึ่งแล้วก็หยิบขึ้นมานั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ เลือกไซส์ผักให้ได้เท่ากันนะคะ ห่อผักค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ แครอทนะคะ แล้วก็เป็นแตงกวาหั่นนะคะ ทำกันไม่ยากนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำทานกันได้นะคะ เราก็ใส่เป็นไส้กรอกไปก็ได้นะคะ ที่เวลาทำมา มีหลายแบบเลยค่ะ ทำการห่อนะคะ กดให้มันแน่นๆหน่อยนะคะ เพื่อที่ทำให้สลัดจะได้เหมือนมันไม่คายตัวค่ะ เวลาที่เราห่อแล้วก็ใส่ในส่วนของแครอท แล้วก็หมุนหมุนนะคะ กดลงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็จัดจานกันเลยนะคะ ค่ะ สลัดโรลนะคะ ที่เราห่อออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาจะมาตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็มาจัดจานกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาตัดนะคะ แบ่งครึ่งในส่วนของสลัดโรลกันแล้วนะคะ ก็กะให้ได้ตรงกันนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ เวลาที่ตัด แบบนี้นะคะ แล้วก็กดลง ก็ใช้มีดที่มันคมๆหน่อยนะคะ มันจะได้ตัดง่ายนะคะ เวลาที่เราหั่น ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้ออกมา เป็นครึ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็กะให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆเวลาก็ห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆก็ทำครั้งแรกอะค่ะ ก็จะห่อได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคือเราทำทานนะคะ เราไม่ได้ทำแบบว่าขาย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำขายก็ห่อให้สวยกว่านี้หน่อยนึงก็ได้นะคะ แต่นี่คือเวลาทำทานนะคะ ก็จะได้ห่อได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ ค่ะ สลัดโรลของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็คือจัดจานเป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เทในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่ลงในถ้วยนะคะ หรือว่าใส่ลงในแก้วนะคะ จัดจานให้สวยงามนั่นเองนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะทำตามวราก็สามารถทำตามได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะวราก็ขอฝากในส่วนของช่องนะคะวรา Channel สองสี่ไว้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามกดแชร์ให้วราด้วยนะคะ ก็วราจะได้มีกำลังใจในส่วนของการทำคลิปนะคะ อาหารนะคะต่อไปนั่นเองนะคะ ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้วราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ